ว้ายหกโอ้ กล่องคือหลังกินเสร็จก็เอาไปแต่งห้องต่อได้เลย น่ารักเนาะ ชอบมาก แต่ซีเรียลเขาจะเป็น กลมๆแบบนี้ นี่น่ารักไหม ปกติทุกคนถามว่า ใช้โปสการ์ดอะไรติดผนังก็คือ ส่วนใหญ่ได้แถมจากอะไรก็เอามาติดหมดเลย แต่ว่าเราว่าเปิดไฟหน่อย เปิดรูป ดูทันไหมทุกคน ดูทันไหม ดูทันไหม ซีเรียลเขาแอบหวานไปหน่อยอะทุกคน มันจะเป็นช็อกโกแลตแบบ ค่อนข้างติดหวานหน่อย แต่ว่าก็กินกับนมก็โอเคขึ้นเลยนะ กล่องน่ารักอยากมาแนะนำทุกคน พี่ชายไปท็อปแล้วก็เห็นว่ากล่องน่ารัก น่ารักดีจังเลย เป็นคนชอบสะสมของอะไรแบบเนี้ย ก็จะไปทำงานต่อ ก็คือเดี๋ยวไปแพ็คของแล้วก็ค่อยกลับมาตัดคลิป ช่วงนี้วันนี้วันเสาร์ก็จะ ใช้ชีวิตประมาณนี้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวไปแพ็คของกันเลยเนาะ เฮ้ยทุกคนถุงขาดอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เคจะหา ถุงใหม่เปลี่ยนให้นะ โอ้ยก็ขาด ลายนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น้องหมี อันนี้ขออวดของหน่อย อันนี้เป็นของที่เคทกับจินเลือกไว้ นี่ของเคท แล้วก็อันนี้ของเคท นี่ของจิน ของจิน อันนี้เป็นกล่องที่ลองกดมาจากใน Lazada ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดี เราก็เลยจะมาป้ายยาทุกคนนะคะ เขาเป็นกล่องที่พับเก็บได้ด้วย แล้วก็ใส่เสื้อผ้าจุได้ ก็ค่อนข้างเยอะนะ นี่ประมาณนี้เลย เราลองสั่งมาแล้วมันถูกใจ เพราะเราอะหากล่องมานานมากที่จะแบบชอบ แล้วปรากฏว่ากดมาแล้วโอเคเลย ถูกใจ เสร็จไปหนึ่งภารกิจก็คือการแพ็คของ <gasps> ต้องไปตัดคลิปต่อแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้เคทนะ มืดมากเลยอะ ไม่มีแดดเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวเคทจะมาตัดงานต่อก็คือใช้แอปเดิมเลยนะคะทุกคน แอป VLLO หรือว่าจริงๆทางแบรนด์อะเขาบอกว่าแอปเขาอ่านว่า Low นะ แต่เราก็ชินนะกับการอ่านว่า VLLO ทุกคนชินเหมือนกับเราไหม ดาวน์โหลดมาลองใช้งานได้นะคะทุกคน ทั้ง iOS แล้วก็ Android เราว่าแอปเนี้ยค่อนข้างแบบดีเลยนะ คือตั้งแต่ดาวน์โหลดอะแอปเนี้ยก็สามารถใช้งานฟรีได้เลย แต่ว่ามันจะใช้งานฟังก์ชันบางอย่างไม่ได้ ใช้ฟรีของเขาก็มีข้อดีเหมือนกันนะ คือเรารู้สึกว่าชอบตรงที่สามารถ render โดยไม่ติดลายน้ำได้เลย อันนี้เราว่า work มาก สำหรับใครที่ใช้บ่อยๆ จะซื้อแบบพรีเมียมก็ได้นะ เพราะว่าเคสอะซื้อพรีเมียมมาในราคา 299 แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเหมือนจะเป็น 699 แล้ว ก็รู้สึกว่า ตอนนั้นเราซื้อมาแบบราคาคุ้มมากดีมากทุกคน ตอนนี้ 699 ก็รีบไปซื้อกันนะ คือไม่รู้ว่าในอนาคตเขาแบบจะขึ้นราคาอีกหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็คือปลดล็อกทุกฟังก์ชันเลย เราอยากได้สติกเกอร์น่ารัก หรือว่าเพลงหรือฟอนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบใช้ได้ครบทุกวงจรของแบบฟังก์ชันทุกอย่างของเขาเลย ถ้าเกิดใครแบบไม่ชัวร์ว่าตัวเองจะได้ใช้งานบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะ ลองใช้เป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะคะ ก็คุ้มค่าที่จะลองซื้อมาลองเล่นดูนะเนี่ยทุกคนที่ชอบแอปเนี้ยเพราะว่าฟิลเตอร์เขาอะสวย แล้วก็ใช้ทีไรนะทุกคนถามมาตลอดเลยนะว่าใช้ฟิลเตอร์ของอะไร มันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ อย่างเคสอะเคสชอบฟิลเตอร์ mood 2 แล้วก็ปรับไปสักประมาณเนี่ย 35 อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เห็นไหมมันจะได้ฟิลเตอร์ที่แบบละมุนตุ้นมาก ฟอนต์ของเขาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะทุกคน เยอะมาก มีหลายอันมากเลยนะที่เราก็ใช้ ถ้าเกิดคนที่แบบมีฟอนต์ในดวงใจตัวเองอยาก Import เข้ามาในแอปอะก็ทำได้นะ เนี่ยเคสก็ Import ฟอนต์เนี้ยเข้ามาด้วยตัวเอง ก็คือฟอนต์เนี้ยมันก็สามารถทำได้ หรือจะใช้ฟอนต์ข้างในของเขาก็ได้ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน เนี่ยมันมีเพลงสำหรับที่ไว้พวกทำ vlog อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือแบบเนี่ยเพลงที่ชอบเราก็จะปักไฮไลท์ไว้ อันเนี้ยเพลงเนี้ยมันจะเป็นจังหวะช่องเรา ตึ้ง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 เนี่ยมันจะเป็นแบบแนวจังหวะแบบเปียโนอ่ะเออนั่นแหละเนี่ยเคทก็ใช้เพลงในนี้เลย ซึ่งมันก็ เห็นไหม เพลงในแอปนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือใช้งานได้เลย แล้วก็เขามีหลายอันด้วยนะ สติกเกอร์เขาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะทุกคน นี่เราแบบปักไว้เยอะเลย แบบชอบหลายอันเลย อย่างอันเนี้ยน้องก้อนเมฆอย่างเงี้ย ก็ชอบน่ารัก ตัด vlog ใช่ไหม มาที่หมวด vlog ก็ได้ หมวด vlog ก็จะมีอีโมจิหรือว่าสติกเกอร์แบบเนี้ยให้ไปใช้ใน vlog ได้ อย่างอันนี้ลองไปเลือกกันเลยนะ มันมีหลายหมวดให้แบบให้ไปลองเล่นอะต้องไปใช้งานเองจริงๆนะ มันสามารถตัด reel ที่เป็นแนวตั้งก็ได้นะ ไม่ได้ตัดแค่ที่เป็นแนวนอนของ vlog อะจริงๆ reel ตัวเนี้ยจินอะตัดมาให้เคสก่อนนะ แล้วจินค่อย drop มาให้เรา เราอยากแนะนำมาก ถ้าเกิดใครที่ใช้ iOS ใช่ไหม มันสามารถ drop แชร์โปรเจกต์กันระหว่างเครื่องก็ได้นะ ก็คือกดปุ่มตรงเนี้ยที่มันจะเขียนว่า project share เนี่ยสามารถ drop ไปอีกเครื่องได้เลย เพิ่งอัปเดตอะแล้วก็แบบโอ้ยว้าวกับฟังก์ชันนี้มากเลย แล้วก็แอปเนี้ยทุกคนไม่ต้องไปหาปุ่ม save นะ คือเขาไม่มีปุ่ม save นะ เพราะว่ามันเป็นแอปที่เซฟอัตโนมัติ ทุกคนสามารถเลือกการ render แบบ resolution อย่างเงี้ย อยากจะให้เป็นระดับ High หรือ QHD ก็ได้ ส่วนใหญ่เราจะปรับไปที่ High แล้วก็ใช้ frame rate 60 แล้วรู้สึกว่ามันจะได้คุณภาพวิดีโอที่ชัดแล้วก็คมดี อันนี้เวอร์ชั่นใหม่ที่เราลองอัปเดตมานะ เราชอบมากเลยทุกคน ปกติอะเวลาที่ย้ายตำแหน่งเฟรมในแอปใช่ไหม มันจะย้ายได้แค่เนี่ยครั้งเดียวใช่ป่ะ แต่ว่าฟังก์ชันใหม่ของเขาอะมันสามารถกดจิ้มที่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม แล้วก็มันจะมีเฟรมทั้งหมดที่เรา cut shot แต่ละอันใช่ไหม แล้วเราอะอยากย้ายหลายๆอัน แล้วก็เลือกจิ้ม 1 อัน 2 อัน 3 อันอย่างเงี้ย แล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็ย้ายไปที่ตำแหน่งอื่นก็ได้ มันดีมากเลย มันช่วยให้เราแบบย้ายเฟรมได้ไวมาก เผื่อบางคนยังไม่รู้อ่ะ คือเราสามารถทับวิดีโอทับซ้อนกันหลายๆวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองเอาวิดีโออันนี้ใช่ไหมวางทับลง แล้วก็แค่จิ้มลงไป มันก็จะสามารถประกบวิดีโอตรงนี้ได้ แล้วก็ที่สำคัญวิดีโอตรงนี้ที่เราเลือกลงมาใช่ปะ เราสามารถปรับระดับ layer มันได้ด้วยนะ มากดที่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ เห็นไหมทุกคนสีมันก็จะเหมือนกันเลย เพราะว่ามันมาอยู่ภายใต้ฟิลเตอร์เดียวกันแล้ว ก็จะได้วิดีโอที่แบบสีเหมือนกันด้วย ถ้าเกิดเราอยากให้ฟอนต์มันไปอยู่ข้างล่างเฟรมวิดีโอตรงนี้ก็ทำได้นะทุกคนก็เลื่อนลงมาจิ้มที่จุดเดิมเลยนะ ที่มันเป็นรูปชั้น layer อะแล้วเราก็สามารถบังคับแบบจะเอาอันไหนไว้ layer ที่1 layer ที่2 เผื่อบางคนงงนะ layer บนสุดก็คือจะอยู่บนสุดก็จะเห็นชัด แต่ถ้าโดนลงมาข้างล่างมันก็จะโดนถูกทับไว้ แค่นี้เลยทุกคนเป็นลูกเล่นใหม่ไปลองเล่นได้ เสร็จแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็ใส่ซับเสร็จแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยว vlog นี้เราน่าจะเก็บบันทึกไว้ แล้วก็น่าจะเอาไปรวมกับอีกวันหนึ่งของจิน ก็ทุกคนก็ลองไปดูนะว่าปกติจินทำอะไรบ้าง ถ้าจินจะเหมือนปกติจินจะส่งไฟล์งานให้เราพอช่วงที่จินส่งไฟล์งานให้เราเราก็จะทำงานแล้วจินก็จะว่าง แต่ถ้าช่วงไหนที่จินไม่ได้ส่งไฟล์งานให้เราเราก็จะว่างสลับเหมือนสลับกันว่างไปอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ไหมเราเลี้ยว มาถึงแล้วนะทุกคน จินที่นัดคิวไว้อะค่ะ
แต่ไม่แน่ใจจะเข้ามาไหมนะคะ
วันนี้เรามาทำเล็บดูสภาพสิก็คือแบบว่าไม่ได้ทำเล็บนานมากตั้งแต่โควิด อือหือนี่มีความแบบเล็บลอกแบบไม่ได้ดูแลเลย มีลายเล็บให้เลือกเยอะมากเลย แต่ว่านี้เราแอบเตรียมลายเล็บมาเอง เดี๋ยวมาดูว่า finish look มันจะเป็นยังไง ทำไมน้องหมีน่ารักอย่างนี้ แปลว่าอยากมาอยู่บนเล็บของเรา
ตอนหลังก็ใส่ค่ะ
อืม
ด้วยกันพวกน้ำยามั่งอะไรมั่งเผื่อบางคน มันต้องย่อส่วนเลยนะ <laughs> มัน
<laughs>
พื้นที่เล็ก
ถ้าเป็นคนเล็บใหญ่ๆนี่คือแบบดีมากเลยนะ หนูว่าทาแล้วมันจะสวย
ใช่ค่ะมันจะทำง่ายขึ้นด้วย แบบสปาที่ได้แช่มือก่อนมันจะออกง่ายกว่านี้ เข้าเครื่องอบได้เลยค่ะด้านในนะคะ
นี่เล็บมือหนูเล็กขนาดนี้เล็บเท้าหนูเล็กกว่านี้อีกนะ <laughs>
<laughs>
หรือว่าเรา วนแล้วก็เข้าไปจอดตรงนู้นเอารถไปจอดฝั่งนู้นน่าจะง่ายกว่าไหมคะ
ได้ ใช่
เนาะเนาะเอา เสร็จแล้วทุกคนจะทำไปอวดเคสเพราะว่าเคสติดเล็บปลอมแล้วก็มาทำเล็บจริงเลยทุกคน ยังไงคะ
ค่ะใกล้ๆข้อตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
อุ้ยโปสการ์ดน่ารัก โอ้วันนี้มีคนถือกระเป๋าให้ แกจอดรถให้เราเข้ายังไงเนี่ย
จอดให้คนผอมเข้าได้
เราเข้าไม่ได้จอดรถยังไงเนี่ย
คนอ้วนเข้าไม่ได้
เราไม่อ้วน โอ้เมฆสวยมาก
เต็ม
อันนี้เหรอ
2A อะ
แกอย่าถามเรานะว่าจอดยังไงเราก็ไม่รู้แก
อืม
แกไม่ตามเข้าไปอ่ะตามเข้าไป ขับไปเรื่อยๆให้คุกกี้ทำนายกัน กินอะไรดีแกจ๋า ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีนะแต่ไม่น่าลดอาทิตย์เนี่ย
เออ ก็คืออยากมากินมากๆมาถึงไอคอนสยามร้านปิด เนี่ยทุกคนร้านเนี้ยข้าวมันไก่สิงคโปร์อร่อยมาก แล้วมันมีเซต Happy Birthday to you ด้วยเหรอ
เดือนนี้เดือนเกิดกันนี่
ใช่เดือนเกิดเราเองแหละ นี่คือสั่งในเดือนเกิดเหรอคะเซตนี้ เราก็สั่งได้นี่
ร้านไม่เคยเกิดกันยา
มีค่ะเอาเซตนี้ค่ะ เป็นเซตวันเกิดเพราะว่าเดือนนี้วันเกิดเราเอาหมูอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเมนูให้ดูไหม นี่มันของหวานนะ
จริงเหรอของหวานเหรอดูไว้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนี่ในเซ็ตมันได้อันเนี้ย
อันนี้ก็หมด
ไม่เมื่อกี้เขาในเซ็ตแกไม่เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
อ๋อสงสัยมี มาไวเหรอ
ไอ้นั่นน่ะอร่อยแต่ที่เซ็นทรัลลาดมันไม่อร่อย
ได้ทำไมจะไม่ได้
ลายน่ารักมากลายพื้นน่ะดูสิ เข้ากับเล็บมาก อืม
Happy birthday to you นะครับภูมิจีน
เออไหนแหกตะเดงไม่ใช่แครอท
Today
เป็นจาน โถสอดไส้นี่นะ
ข้างในมีอะไรวะเนี่ย ชิมิโตโนะคุมาตะโนะ
อ๋อถูกแล้ว อร่อย
บาร์บีคอนก็ยังคงเป็นบาร์บีคอน
ใส่กองทัพกระเทียมเข้าไปให้หมดเลยดีกว่า
ได้เลยสิเยอะ
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย อะไรร่วง
ไหนไม่มีอ่ะ
อันนี้ก็น่ากินอ่ะดูดิมันมีชีสอ่ะชีสเยอะมากเลยอ่ะเราก็อิ่มแต่เราต้องซื้อเพราะว่าเราจะกิน รอบที่แล้วเรากินอันนี้ เราจำอันนี้ได้นะมันบดแซ่บนะ
ค่ะเอาช็อกโกแลตเมซี่อะค่ะหนึ่งค่ะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ
นี่อร่อยมาก เอาอันนี้ค่ะ
If you eat more you don't good for
เอาอันนี้ค่ะ เอาอันนี้อันนึงค่ะ
เดี๋ยวหนูจะให้บาร์โค้ดลูกค้าไปชำระแคชเชียร์ด้านนี้นะคะ
อ๋อโอเคครับ
ตรงไหน
ที่ใหม่เหรอ
ล้างมือจ้ะ
37 บาทนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เปียกเลย อันนี้คืออะไรคะราคาประมาณเท่านี้ป่ะ
อันนี้แพง อันนี้แพงกว่า
ดีนะอิ่มแล้ว
ถ้าไม่อิ่มอ่ะ
ไม่ใช่ เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
ทำคลิป
เออทับทิม
ที่แบบในกระป๋องแดง ใช่เหรอของเรามีอยู่
นี่ไง4 บาท ก็แกบอกมันมี
ไม่เป็นไรนี่ก็ได้ละได้ละ
มาเพื่อกินข้าวจีจีแต่มันก็ไม่เปิด
วันที่ 8 กันยายน 9 โมงเช้า
โอ้อยู่ในกล้องอ่ะดูตัวสูงเนาะ ล้างมือบ่อยๆ ทะเลกรุงเทพ
You can only go left อะ you know.
โอเคก็คือดึงกรอบแล้วก็สไลด์แบทแมนหรือว่า
ใช่ แบทแมนต้องเป็น pre-order ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ เบียร์ราคาตอนนี้อยู่739,000 อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวแกะพลาสติกให้ดูเนาะ
ได้ครับ
ได้ใส่เลย ถ้าไม่งั้นต้องรอของประมาณ3 สัปดาห์
อืมแต่ที่นี่ก็มีของมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
12เนี่ยเอา04 นะครับ
หนูใช่ คุณอะไรคะ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
กำไลใหม่ของเรา เพิ่ง unpack ไปทุกคนน่าจะเห็นใส่มาเลยในวันนี้
เสร็จแล้วดันนี้แล้วก็หมุนขึ้น หมุนจนกว่ามันจะหยุด
โอเค
สวยเห็นไหมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเร็วเคียมเร็วค่ะ น่ารัก
ก็เลย ไว้เดี๋ยว
หลอมๆแล้วหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้สั่งอะไรไป สั่งอันเนี้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
เท่าไหร่พี่ 130ครับ ครับขอบคุณมากพี่
ดูนี่ เนื้อเต็มเลย
เนี่ยเหรอนี่ไง
ไหนปลาร้าไหม
นี่ไง แซ่บไหม
เฮ้ยแพ็กเกจใหม่แซ่บ อันนี้แหละ
แซ่บนัวไม่กลัวใคร ไง มีไก่ด้วย
เฮ้ย จะเอาไข่ เจอไก่
ไก่กระทะ เบอร์หนึ่ง
เอาอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราเห็นมีคนหยิบอันนี้ไป ทำไมอ่ะทำไมต้องทำให้เป็นรูปหัวใจไข่มีความรัก
เดี๋ยว มันจะปิดแล้ว
ไข่ ไข่มีความสุขกินแล้วจะได้เป็นคนมีความสุข ใช่อันนี้แหละ
แล้วพริกไทยขาวอ่ะ
แค่เผลอ
เนี่ย ต่างกันไง
ไม่รู้อ่ะ เรามีที่บดแล้ว
โอเคครับ
ซื้อซื้อซื้อ วันนี้ไม่แน่นอะไรทาง
ครับ